สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ วินกันนะครับของไต้หวันนะเป็น BB gun เราจะมาเปรียบเทียบนะครับระหว่างปืนวินกัน 731 ลำกล้อง 2.5 นิ้วนะครับ กับวินกัน 701 นะครับลำกล้อง 4 นิ้วที่เราเพิ่งซื้อมานะครับพอดีเรามีตัวนี้อยู่นะ สำหรับคนที่กำลังจะซื้อปืนลูกโม่มาเล่นนะครับ จะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจนะบางทีอาจจะเลือกไม่ถูกว่าอยากได้ลำกล้องขนาดไหนนะครับจะเอายาวหรือจะเอาสั้นดี คลิปนี้เราจะมาแนะนำคร่าวๆให้นะครับ สำหรับตัวสั้นตัวนี้เราเคยทำรีวิวไปแล้ว ตัวปืนเป็น Full Marking นะครับมีลาย Smith and Wesson นะ ลำกล้อง 2.5 นิ้ว ตัวนี้ก็เพิ่งทำคลิปไปลำกล้อง 4 นิ้ว หลังสะพานนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบแต่ละจุดนะ เริ่มจากด้ามนะครับ ด้ามตัวนี้มันจะใหญ่กว่า สำหรับคนมือใหญ่ๆเวลาจับมันก็จะกระชับมือพอดีนะครับ ตัวนี้ด้ามเล็กด้ามเล็กก็ไม่ใช่ว่าจะจับแล้วไม่ถนัดนะครับ จับแล้วมันก็ถนัดมือเข้ามือพอดีนะ ก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับมันอยู่ที่เราชอบนะ ตัวปลด safe ตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะตัวใหญ่กว่า ตัวสั้นนะตัวสั้นมันจะออกเป็นทรงสามเหลี่ยม ขนาดเฟรมปืน เท่ากันนะ ตัวเฟรมปืน body ตรงนี้นะมันเท่ากันนะ ตัวไกปืนตัวนี้จะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งตัวนี้เล็กกว่า ลำกล้องก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ด้านบน ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ติดกับปืนนะ ปรับไม่ได้นะเวลายิงก็ต้องใช้ฝีมือพอสมควร ตัวนี้ ศูนย์ปรับได้นะครับ ตัวนกสับ ตัวนี้ใหญ่กว่านะเวลาเรายิงเราง้างแบบซิงเกิลนะครับ ซิงเกิลก็ อัลบั้มเดี่ยว ไม่ใช่นะครับ ซิงเกิลก็ยิงทีละนัด ไม่ใช่นักร้องนะจะมาอัลบั้มเดี่ยวบ้าบออะไร <laughs> มันก็จะง้างได้นะไม่เจ็บนิ้วนะ ตัวนี้เวลาซิงเกิลบ่อยๆก็ง้างทีละนัดมันจะเจ็บนิ้วนะเพราะว่าตรงนี้มันคมนะครับขอบตรงเนี้ยมันคม เวลาเรายิงแก๊ส CO2 มันจะยิงได้ประมาณ100 นัดนะ เราก็ต้องง้างแบบนี้100 ครั้ง เพราะว่าถ้าเรายิง double บ่อยๆปืนมันจะพังนะเพราะว่าไอตัวแรงกดมันจะไปอยู่กับนกสับแล้วก็ไปงัดตัวนก ข้างบนให้มันง้างขึ้นนะ แล้วเหนียวเนี่ย มันก็จะพังเร็วถ้าเรา ใช้วิธียิงแบบซิงเกิลยิงทีละนัดก็จะช่วยถนอมปืนได้ เล่นได้นานขึ้นนะครับ สำหรับด้านขวา ก็ พวกน็อตสกรูอะไรพวกนี้จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ตำแหน่งเดียวกันเลย ตัวนี้ไม่มีลาย ปืนมันคนละทรงนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าดูในคลิปดูในรูปภาพมันจะเหมือนว่า กระบอกเล็กนะแต่จริงๆแล้วมันกระบอกใหญ่มากนะเดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบให้ดู เปรียบเทียบกับก๊อก17แล้วกันนะ ตัวนี้เป็นก๊อก17 Gen 5นะของ WE นะ มันใหญ่นะใหญ่กว่าก๊อก17อีก ลำกล้องมันยาวกว่าด้วยนะตัวเฟรมมันใหญ่กว่า ตอนที่เราซื้อเราคิดว่ามันเป็นกระบอกเล็กๆนะ แต่จริงๆแล้วมันใหญ่ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับ M1911 มันใหญ่นะครับพอดีกับ M1911 เลยนะครับ ลำกล้องยาวกว่าด้วยนะ ตัวเฟรมปืนก็ใหญ่กว่าใครอย่าคิดว่ามันเล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดู น้ำหนักต่างกันมากขนาดไหนนะครับสองกระบอกนี้เอาตัวเล็กก่อน ตัวเล็ก747กรัมนะครับ น้ำหนักนะ ตัวใหญ่967 68กรัมนะครับเกือบ1กิโลนะ ก็น้ำหนักกำลังพอดีนะ ใครที่กำลังจะซื้อมาเล่นก็ลองดูแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะเราก็แนะนำไม่ถูกเหมือนกันอ่ะเพราะว่าปืนมันคนละทรงมันแล้วแต่คนชอบ ถ้าคนชอบแบบ สั้นๆ ทรงแบบนี้อันนี้มันจะน่าจะเป็นทรง38นะครับจุด38มันก็สวยงามมันสวยงามคนละแบบ ถ้าใครชอบยาวๆหน่อยยิงได้แม่นยำขึ้นก็เอาเป็น4นิ้ว แบบนี้นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือตัวเนี้ย มันก๊อกแก๊กนะครับ มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะเวลาเราเล่นมันอาจจะมีขยับบ้างนะครับ ข้อเสียก็มีแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะ ตอนนี้ เรายังไม่ได้ยิงนะเราเอาแก๊สใส่ไว้เฉยแต่ยังไม่ได้เจาะ ว่าจะยิงแหละแต่พอดีพี่ข้างบ้านเขา หยุดงานอยู่บ้านพักผ่อนกันนะครับเราก็เลยไม่ยิงนะเกรงใจเขาให้เขาพักผ่อนเลยเพราะว่าเสียงมันก็ค่อนข้างที่จะดังนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ยิงให้ดูโอกาสหน้า เดี๋ยวจะยิงทั้งสองกระบอกแหละเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ลองดูแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับว่าชอบแบบไหน มันสวยคนละแบบนะ ถ้าชอบแบบ มี marking มีลายเอาไว้วางโชว์สวยๆยิงเล่นบ้างเป็นบางครั้งนะครับ ไม่เน้นว่ามันต้องแม่นยำทุกนัดก็ ซื้อแบบนี้ได้นะ แต่ถ้าชอบยิง อยากจะแบบยิงเป้าบ่อยๆเราแนะนำตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้เวลาง้างไม่เจ็บมือครับ แล้วก็ลำกล้องก็กำลังพอดีนะไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปเวลาเล็งมันก็ ถ้าลำกล้องมันยาวอ่ะเวลาเล็งมันจะสั่นเนี่ย แต่ตัวนี้มันกำลังพอดีมันก็ น่าจะเล็งง่าย ก็เป็นประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เราก็ ลาไปก่อนนะก็อย่าลืมเล่นให้ถูกกฎนะครับอย่าทำให้ใครเดือดร้อน เราทำอะไรก็ได้นะแต่อย่าทำให้ใครเดือดร้อนชอบอะไรเล่นอะไรก็เล่นไปเลยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะซื้อปืนของเล่นมาเล่นนะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ